24 ชั่วโมงใน Blox fruit ใช้แต่ผลน้ำแข็งจนถึงเลเวล 700 จะเป็นยังไง ไปดู ผมเข้าเกมมาครับ ผมก็ทำการมาเลิกฟังเป็นโจรสลัด และผมก็เดินหันไปรอบๆไม่มีอะไร ผมก็เลยเห็นผลน้ำแข็งอยู่ในกระเป๋า มาอยู่ในกระเป๋าได้ไง ผมก็ทำการสวบเข้าไปทันทีเลยครับ ในการกินนี่เลย ผลน้ำแข็ง กินเข้าไปครับ ผมก็ทำการไปรับ quest จากโจรสลัดชุดแดงคนหนึ่ง มันให้ผมเนี่ยไปจัดการโจรแถวนี้ ไม่ต้องสงสัยหรอกทำไมผมมาเริ่มใหม่อะนะ ผมฟาร์มอยู่ดีๆผมก็มาเริ่มใหม่ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆจนถึงเลเวล 5 มันทำการมาฆ่ามอนครับ จะบอกว่ามอนมันตีผมไม่เข้าแล้ว จะบอกว่าผลน้ำแข็งเป็นผลที่ดีมากๆเลย นี่ครับ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 8 ฟาร์มตอนนี้ผมก็เห็น skill ครับ skill โคตรเท่แล้วก็โคตรแรง แล้วผมก็ฟาร์มถึงเลเวล 10 ก็ได้เวลาย้ายเกาะ ผมก็ทำการจะมาซื้อเรือกับโจรสลัดชุดแดงคนหนึ่ง นี่เลย ขอเรือแพงๆหน่อยได้ไหม แต่ผมก็มีตังค์อยู่ไม่กี่บาท ผมก็ได้เอาเรือ 300 ไปก่อน เพราะผมรวย มีเงินแค่ 2,000 รวยที่ไหนวะเนี่ย ผมมาทำการขับครับเพื่อจะไปเกาะลิงป่า พอผมมาถึงผมก็รับ quest ครับ แล้วก็มาจัดการกับลิง คลิปนี้เป็นการพากย์นะครับ อาจจะแปลกๆหน่อย ผมก็ทำการมาฆ่าพวกนี้ครับ ไปเรื่อยๆมันบอกให้ฆ่าลิง 6 ตัว ไม่ต้องห่วงฆ่าได้ง่าย ผมฟาร์มไปเรื่อยจนถึงตรงเลเวล 15 ผมก็ทำการมาฆ่ากอริลลาครับ ไอ้กอริลลาแกกาก ผมก็ทำการไปรอบๆครับฆ่าก่อนต่อเลย นี่ไอ้กอริลลา ผมมาทำการลากไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะเลเวล 20 แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล 20 แล้วครับ ผมก็ทำการจะเปลี่ยน quest ไปตีกอริลลานะครับ เป็นกอริลลาบอสนั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ย ผมรับ quest นี้เสร็จก่อนละกัน ผมจะไปตีบอสแล้วกอริลลา ผมฟาร์มไปเรื่อยถึงเลเวล 22 เวลเกินตามกำหนดแต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าบวกมาละกัน ผมทำการมาฆ่าลิงกอริลลาครับ โอ้พาจนเนื้อแล้วเนี่ย ผมก็ทำการฆ่าไปเรื่อยๆครับ ไอ้กอริลลาแกกากมาก ผมฆ่ามันไปเรื่อยๆ ผมก็ฆ่ามาสำเร็จโดยง่ายๆเลย ผมฆ่าไปเรื่อยๆก็มีคนโยนผลหนามให้ผม ผมเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน เพราะผมมีน้ำแข็ง ผมก็ไม่เปลี่ยนหรอก ผมก็ทำการมาฆ่าต่อมันครับ ฆ่าไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวมันมีคนลาดผม อะไรวะเนี่ยทำไมต้องลาดเราด้วย ผมฆ่าไปเรื่อยๆครับ เวลไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 30 ผมก็ได้เวลาไปเกาะถัดไป ผมก็ได้เวลาออกจากเกาะแล้วครับ ผมก็ทำการมาซื้อเรือจากผู้ชายคนหนึ่ง เกาะต่อไปก็คือเกาะบาเกอรี่ พอผมมาถึงเกาะบากี้ ผมก็ทำการมารับ quest ครับ Pirate Adventure ต้องรับเลเวล 30 ขึ้นไป ผมมาทำการมาฆ่ากับโจรสลัด แต่ว่าตัวเกาะนี้เนี่ยมันใช้ดาบจิ้มที่ตัวผมรัวๆเลย ผมก็เกือบตายไปแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ทำการสู้ได้ อยู่เพราะผลน้ำแข็งมันแรงมาก อ้าว อะไรวะเนี่ย ผมมาทำการ unlock skill ใหม่ครับ skill นี้โคตรเท่เลย เป็นทอโดโรกิหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่โคตรเท่อะผมชอบผลน้ำแข็งจริงๆนะเนี่ย ผมก็ลากตรงนี้ครับ ลากมาแบบนี้ easy เลยเพราะผมเริ่มรู้ประสบการณ์จากมอนพวกนี้แล้ว เห็นไหมง่ายๆตอนนี้มันก็ตีผมไม่เข้าแล้วครับ เห็นไหมผลสายโลเกียมันก็ดีอย่างนี้นะ นี่นี่จะตายง่ายๆเลย ในเมื่อพวกแกตีฉันไม่เข้าแล้วเราก็เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 40 กว่าแล้ว ผมก็ทำการรับ pirate ต่อครับ ถ้าเลเวล 45 มันแหละก็จะเปลี่ยน quest ทั้งที่ quest มันต้องเลเวล 40 เพราะว่ามันต้องตีผมเข้าไงล่ะ ตอนนี้มันก็ตีผมไม่เข้าแล้ว ผมก็ทำการมารับ quest บูเตะครับ แล้วก็เลยเวลาบุกต่อไป นี่มันคือด้านหลังเกาะนั่นเอง ผมก็ทำการมาสู้ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสู้กับมันไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ยพากย์จนเหนื่อยผมทำการมาฆ่าครับ ผมจะตี3 2 3ฟาร์มไปเรื่อยจนถึงเลเวล 55 ก็ได้มาจากการบ๊อบบี้หรือบาร์กี้นั่นเอง ลบลิขสิทธิ์ ผมมาทำการฆ่ามันแบบง่ายๆบาร์กี้แกกากเกิน นี่ครับฆ่าแบบชิวๆ แต่เดี๋ยว อะไรเนี่ย ผมไปโดนอะไรเรื่อยๆผมก็ทำการกลับมาฆ่ามันครับนี่แล้วผมก็ฆ่ามาสำเร็จแล้ว ผมก็ถึงเลเวล 60 แล้วฟาร์มแบบง่ายๆเลย ตอนนี้ผมก็ฟาร์มถึงเลเวล 60 แล้วครับ ผมก็ได้เวลาไปเกาะต่อไป เกาะถัดไปก็คือเกาะทะเลทรายนั่นเอง ก็ได้เวลาไปแล้ว แต่เดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย พอผมมาถึงเกาะทะเลทราย ผมต้องการรีบเล่นเลยครับโดยการมารับ quest แล้วก็ได้เวลาจู่โจมกับพวกนี้ นี่ Desert Bandit ก็ได้เวลาเริ่มครับ นี่ผมก็ฟันไปครับรัวๆแต่พวกนี้ก็ยังตีผมไม่เข้าอยู่ดีเพราะมันเป็นสายโลเกียไงล่ะเฮ้ยพวกแกตีฉันไม่เข้าหรอก ผมฟาร์มไปได้จนถึงเลเวล 75 ก็ได้เวลาเปลี่ยน quest ครับ quest นั้นก็คือ Desert Officer นั่นเองถึงมันจะไกลแต่ผมก็ต้องสู้ทำนะ เพราะมันจะได้เวลเยอะกว่าด้วยซ้ำก็ได้เวลาไปฆ่า Desert Officer แล้วพูดผิดอีก มันก็เกิดครับ แล้วตอนนี้ผมก็ฆ่าจนถึงเลเวล 90 ผมก็ได้เวลาไปเกาะถัดไปแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยคลิปมันก็จะจบแล้วนะครับ เพราะว่าถึงเลเวล 90 เพราะผมเหนื่อยมากเลย บอกว่าไม่เหนื่อยไง ผมมานำการอัพ stat ไปครับ ไปที่ผลรัวๆเลย เพราะตอนนี้ผลผมก็เริ่มจะแรงมากๆแล้ว เกาะต่อไปก็คือเกาะหิมะนั่นเอง แต่ผมก็ขอตัดติดตาม EP นั้นด้วยนะ